ใจหาย Bitcoin ร่วง นี่คือสัญญาณอะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ราคาบิตคอยน์ล่าสุด และเหรียญคริปโตอื่นๆ ที่คุณควรรู้เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวนที่อาจเกิดขึ้น วันนี้ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาบิตคอยน์ Bitcoin บี ที ซี มีการปรับตัวลดลงอย่างเห็นได้ชัด โดยลดลงถึง สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับราคาเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ทำให้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทย ราวๆ สองล้านเก้าแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบแปดจุดหนึ่งสาม บาท อ้างอิงจากอัตราแลกเปลี่ยนณเวลาที่รายงาน การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลา เจ็ด วันที่ผ่านมาคิดเป็น สิบสามจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามข้อมูลล่าสุด เมื่อเวลา หกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีที่ผ่านมา แล้วเหรียญอื่นๆล่ะ ไม่ใช่แค่ Bitcoin เท่านั้นที่ผันผวน เหรียญดิจิทัล คริปโตเคอเรนซีอื่นๆ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาได้แก่ Ethereum SOL ปรับตัวลง สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ Tether USDT SOL ปรับตัวลงเล็กน้อย ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ยู เอส ดี Coin USDC SOL ปรับตัวลงเล็กน้อย ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ สรุปราคาเหรียญคริปโตเคอเรนซีหลัก ณ เวลาที่รายงาน SOL เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดเจนยิ่งขึ้นนี่คือสรุปราคาเหรียญคริปโตเคอเรนซีสำคัญ บี ที ซี Bitcoin SOL เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้าแปด ดอลลาร์สหรัฐ ลบ สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เป็ด Ethereum SOL สามพันสิบเก้าจุดเจ็ดสาม ดอลลาร์สหรัฐ ลบ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ USDT Tether SOL ศูนย์จุดเก้าเก้าแปดแปด ดอลลาร์สหรัฐ ลบ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ XRP Ripple SOL สองจุดหนึ่งห้า ดอลลาร์สหรัฐ ลบ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ BNB Binance Coin SOL เก้าร้อยห้าจุดแปดหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ลบ สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ USDC USD Coin SOL ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้าเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ ลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ SOL Solana SOL หนึ่งร้อยสามสิบจุดสี่แปด ดอลลาร์สหรัฐ ลบ ห้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือหนึ่งในเหรียญที่ปรับตัวลดลงมากที่สุด TRX Tron SOL ศูนย์จุดสองเก้าหนึ่งสอง ดอลลาร์สหรัฐ ลบ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ DOGE Dogecoin SOL ศูนย์จุดหนึ่งห้าหนึ่งห้า ดอลลาร์สหรัฐ ลบ สี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ADA Cardano SOL ศูนย์จุดสี่หกสี่ศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ ลบ สี่จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ การปรับตัวลงของราคาคริปโตเคอเรนซีอาจเกิดจากหลายปัจจัยเช่นข่าวเชิงลบ การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบ หรือแม้แต่การเทขายทำกำไรของนักลงทุนรายใหญ่ แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ นักวิเคราะห์บางคนมองว่านี่เป็นเพียงการปรับฐานตามปกติ หลังจากราคาขึ้นมาสูง แต่บางคนก็กังวลว่าอาจเป็นสัญญาณของการปรับฐานครั้งใหญ่กว่าเดิม คำเตือนสำคัญ ข้อมูลที่นำเสนอข้างต้นอาจมีความคลาดเคลื่อน และไม่ควรนำไปใช้เพื่อตัดสินใจลงทุน หรือซื้อขาย โดยเด็ดขาด การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดรอบคอบ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนก่อนตัดสินใจทุกครั้ง และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ กลต ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เพื่อให้แน่ใจว่าคุณได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการปรับตัวลงของราคาบิตคอยน์ในครั้งนี้เป็นโอกาสในการซื้อหรือเป็นสัญญาณเตือน ให้ระมัดระวัง แล้วกลยุทธ์การลงทุนของคุณเป็นอย่างไรในช่วงตลาดผันผวนเช่นนี้ มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ได้เลย